บสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับ คุณแม่ชื่ออะไรครับ
คุณแม่ศิริลักษณ์ถีถ้วนค่ะ
คุณแม่ศิริรัตน์ถีท้วน
ค่ะ
คุ
มิกค่ะ
ณมิกหรือคุณศิริพร
ค่ะ ค่ะ
นะครับถีท้วนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ คุณแม่
บ้านจำปาดง
บ้านจำปาดง
หมู่5ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาส
หมู่ 5 ครับ
จังหวัดสกลนครค่ะ
จังหวัดสกลนคร เบอร์โทรศัพท์ฝากเบอร์โทรด้วยครับ
062
062
368
368
1829ค่ะ
1829
เอาเบอร์นี้
เพื่อเบอร์ของคุณศิริพรครับ
082 118
082 118
8803
8803 เราใกล้สี่แยก
กุลคำ
กุดนาคำ
กุดเรือค่ะกุดเรือคำ
กุลเรือ
กุดเรือคำกุดเรือคำนะครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยู่เขตสกลนครบึงกาฬ
ค่ะ ค่ะ
ก็เล็งมาที่สี่แยกกุดเรือคำเลย
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะครับ ที่ว่า
หมู่บ้าน
จุด
บ้านจำปาดง
จำปาดง
บ้านจำปาดง หมู่บ้านจำปาดงนะครับ ถ้ามีคนจะมาชมก็ยินดีต้อนรับนะครับแม่เนาะ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
บ้านสวย
<laughs> บ้านสวย
บ้านสวย
นะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ทีมช่างมาติดตั้งแล้ว
ค่ะก็ ดีมากค่ะ
ดีมากนะครับ
ค่ะดีมาก
สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ทีมช่างทำงานดีไหมครับผม
ทำงานดีมากเลยค่ะรวดเร็วทันใจค่ะ <laughs> เข้มแข็งเลยทีมช่างไม่มีวันหยุด
<laughs> เข้มแข็ง ตั้งแต่วันแรกที่ฝนตกเลยนะครับ
ค่ะ ลุยมากค่ะลุยมาก
ไม่ได้หยุดเลยนะครับ เรากำหนดกันว่า7วันเนาะคุณแม่เนาะวันนี้ก็วันที่7พอดีเนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็คือ7วันตามกำหนดนะครับ ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือพร้อมส่งมอบบ้านนะครับ
ค่ะ
ให้คุณแม่แล้วก็คุณน้องแล้วก็คุณพี่
ค่ะ คุณมนทา
คุณมนทานะครับ ที่อยู่ทาง
ที่อยู่อังกฤษ
อังกฤษนะครับ ก็ ฝากช่องมันด้วยเพิ่นมาฝากช่องอยู่นะครับ
ค่ะ
<laughs> ว่าติดตามทาง YouTube นะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ทุกคนแล้วก็ขอบคุณที่ช่างนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมช่างครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ขอให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมโดยรอบนะครับ ถอยห่างนิดนึง นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็เสร็จกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังนี้ก็ เสร็จก่อนค่ำนะครับ หลังนี้ก็เป็น หลังที่เสร็จก่อนค่ำอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังนี้นะครับจะเป็นหลัง3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำแล้วก็พร้อมต่อระเบียงด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ ครัวไม้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ขนาดความกว้างนะครับ ทั้งหมด จากด้านขวามือผมสุดด้านซ้ายมือนะครับ 12 เมตรนะครับ หลังนี้คือ 12 เมตรเลยนะครับ ด้านลึกเข้าไปด้านหลังก็ 7 เมตรนะครับ ส่วนห้องน้ำก็คือต่อด้านหลังอีกนะครับ อีก3คูณ2เมตรนะครับ นั่นคือห้องน้ำนะครับ แต่ก็ไม่ได้รวมสุขภัณฑ์และกระเบื้องนะครับทำเป็นตัวห้องให้นะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมอีกก็คือจะเป็นบันไดลง ด้านล่างนะครับ ที่จะเป็นลงด้านหลังนะครับ อันนั้นก็ลูกค้าสั่งทำบันไดเพิ่มเติมอีกนะครับ ตอนนี้ก็ทาสีบนบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใหญ่เลยนะครับ พอทำเสร็จแล้วนะครับ หลังนี้กว้าง 12 เมตรเลยนะครับ เสาทั้งหมดนะครับ 17 ต้นนะครับ เสาทั้งหมด 17 ต้น ไม่ได้รวมเสาด้านหน้าที่มุงตรงด้านหน้าอีกนะครับ ด้านหน้านี้ก็คือมุงเต็มตัวหน้าบ้านนี่คือ 4 ต้นนะครับ ที่เป็นเสาไม้เรียงอยู่นี้นะครับ ก็รวมอยู่ในตัวบ้านเลยนะครับ ในแบบหลังนี้ นะครับ ตอนนี้ก็อยู่สี่แยกกุดเรือคำนะครับ อำเภอวานรนิวาสนะครับ จังหวัดสกลนคร ลูกค้าท่านใดที่อยู่เขตสกลนครบึงกาฬนะครับ อยากจะมาชมบ้านจริงนะครับ ก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ หรือสอบถามเข้ามาได้ โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะครับ 0864657080 หรือจะโทร เบอร์ของคุณลูกค้าก็ได้นะครับ ของคุณแม่ก็ที่บอกไว้ นะครับ ในคลิปวิดีโอตั้งแต่ที่แรกนะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน อ้อมไปชมด้านหลังนะครับ ตรงนี้แบบล่าสุดก็จะมี ระเบียงด้านหลังนะครับ ที่มีม้านั่งนะครับ2ตัวแล้วก็มีเคาน์เตอร์อยู่ด้านบนบ้าน นะครับทำเป็นห้องครัวได้นะครับ ด้านขวามือผมนะครับ จะเป็นฝั่ง2ห้องนอนนะครับ ที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ2ห้องนอนห้องนอนกว้าง3คูณ 3.50 เมตรนะครับ แล้วก็ห้องนอนกว้าง3คูณ4เมตรนะครับ แล้วก็3คูณ4เมตรนะครับ กำลังชมความงามกันเลยนะครับ เนี่ยเราเดินมาอ้อมมาด้านหลังนะครับ ก็ตัวนี้คือบันไดที่ คุณลูกค้าสั่งเพิ่มนะครับ ก็จะลงด้านหลังนะครับ สงสัยอาจจะมีโครงการนะครับทำครัวด้านหลังอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ที่ต่อเติมเพิ่มออกจากตัวบ้านนะครับ ก็คือกว้าง 3 เมตรนะครับ ยาวไป 2 เมตรนะครับ ในส่วน นี่คือขนาดความกว้างทั้งหมดเลยนะครับ12 เมตรนะครับ 12 เมตร เสาทั้งหมดก็ตามที่บอกนะครับ 17 ต้น ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับ ด้านล่างนี้เราก็เสาหลังนี้จะไม่สูงนะครับ ก็สูงประมาณ 2 เมตรนะครับ จากพื้นดิน นะครับ เอาไว้ เทพื้นนะครับ ติดกระเบื้องนอนเล่นด้านล่างได้เลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ บอกว่าห้องนอนกว้าง3คูณ3เมตรนะครับ กับ3คูณ4เมตรนะครับ ที่บอก ส่วนด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่ถ่ายไว้ด้านบนนะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถขึ้นบนบ้านได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งทาสีเสร็จ สียังไม่แห้งนะครับ บางท่านนะครับอาจจะอยากรู้ราคานะครับ ก็แจ้งราคานะครับณ หลังนี้นะครับ ถ้าเป็น standard ตัวบ้านเลยนะครับ3ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีชานระเบียงด้านข้าง ราคาอยู่ที่ 930,000 บาทนะครับ นี่คือแท่นบันไดที่ขึ้นบนบ้านนะครับ ก็ตามปกตินะครับ บ้านเราที่ทุกหลังนะครับ เราจะมีทำการฝังนะครับ เสาปูนนะครับ ก็เพื่อความแข็งแรงของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ป้องกันปลวกในส่วนระดับหนึ่งนะครับ ก็แนะนำคุณลูกค้านะครับทำคานรัดเสานะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ นั่นก็คือจะได้ความแข็งแรงแล้วก็มัดแน่นหนาถาวรเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้และหลังนี้ก็ขอบคุณนะครับ คุณลูกค้าแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ หรือทาง YouTube นะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ 0864657080 นะครับ แล้วก็ ID Line ก็ 0864657080 นะครับ คลิปนี้หลังนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับผม